สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ W.O.L.F Channel ครับตบมือครับทักทายครับ ตอนนี้เรา 5 คนมาทำกิจกรรมบ้าๆบอที่ Devil Castle ครับ ส่วนคนอื่นตายกันวิ่งมาไม่รู้จะมาถึงเมื่อไหร่ กิจกรรมครั้งนี้เรา ต่อยกันเองครับ <laughs> ใน 5 คนนี้ต้องมีคนคนเดียวที่ยืนอยู่ <laughs> คุณพร้อมกันหรือยัง คุณพร้อมกันหรือยังเอาต่อยกันแล้วเอาเริ่มครับ
เซิร์ฟไม่ค่อยเสถียรเท่าที่ควร
อย่านะ เดี๋ยวอย่านะอย่ามายุ่งกูนะ ยุบ
แล้วก็เสื้อคล้ายๆเสื้อคาวบอยอ่ะ เสื้อแขนยาวตัว
ใส่กระเป๋าสีอะไร
ไม่มี
มาเด้มาเด้มาเด้
ผม
ผมกำลังจอยเข้าไปใหม่
กระเป๋าครับ
หมวกหมวกหมวก
หมวกอะไรวะคาวบอยหมวกคาวบอย
เดินอยู่หน้า
เอาใคร
เดินอยู่หน้าคุกใกล้ใช่ไหม
ใครจะล้มคนแรกเหรอ
เดี๋ยวมันได้
ใครจะล้มคนแรก
หัวม่วงหัวม่วง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงผมกำลัง
ของเรามีใครอยู่ที่คุกไก่หรือเปล่า
คุกไก่ผมอยู่คุกไก่ กำลังจะคุกไก่
เฮ้ย
ไก่หรือคุกไก่
เฮ้ยกันได้เปรียบว่ะมึงใส่หมวกกันน็อก
แสดงคุกไก่ เดินเข้าไปแล้ว
เฮ้ย
พี่น้องไปไหน
คนละผมเห็นคนละแป๊บนึงหยุดก่อน
เฮ้ยกูหาหมวกกันน็อกก่อนไม่ได้เปรียบกู
ผม
น็อกไม่ล้มอ่ะ
ไม่ได้ใครแล้วทีมเรา
เฮ้ยกันถอดหมวกแน่เอาเปรียบ
น็อกขี้โกงก่อนเลยก่อนเลย
กระเป๋าครับกระเป๋าครับ
เข้าไปในคุกใช่ไหม
ไอ้ยิงผมนะผมกำลังวิ่งไป
กระเป๋าไงพี่
กำลังวิ่งไปนะเห็นยัง
โอ้ยต่อยกูอย่าต่อยอย่าต่อยข้างหลังดิ
อยู่ในโกดังและกำลังจะรอ
อย่าต่อยข้างหลังดิ
เห็นไหมวิ่งมาแล้ว
ทีมเนี่ยทีมเราอ่ะมีคนอยู่ในคุกหนึ่งใช่ป่ะ
เฮ้ยอย่าออกนอกพื้นที่เว้ยออกนอกพื้นที่อันตรายเอาอยู่แค่นี้แหละ
เห็นนะ
เอาใครจะล้มก่อน
ยิงนะกระเป๋าครับ
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
ต่อยตายไปเนี่ย
วิ่งอยู่ริมรั้ว
เฮ้ยไอ้ไปเล่นกู
เข้าคุก
หายเกมค้าง
เกมค้างเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เกมค้างเกมค้าง
ไม่ค้างครับคุณไผ่ อะไรอะ
เข้าคุกแล้วนะ
คอนเน็ก
มาเด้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 
ผมหลุดเหรอ
มาเด้มาเด้
เฮ้ยผมเห็นทุกคนค้าง หายแล้ว
เฮ้ยต่อย
ผมค้าง
ต่อยโป้งต่อยโป้งโป้งหาง
เฮ้ยผมเกมค้างเฉยเลย
ไอ้ดังแบ๊ก
เฮ้ยอย่าต่อยข้างหลังดิเฮ้ย
มันขึ้นโซ่ว่าของคุณไผ่
อย่าต่อยข้างหลังดิเฮ้ย
เน็ตมีปัญหาคลิกแล้วครับไม่ใช่คลิก
ผมเอากระเป๋ามาใส่นะ กระเป๋า
ถอดเลยหมวกกันน็อกอ่ะ ไปเลย
ถอดแล้วพี่ถอดแล้ว
ไอ้เลือดไหล
กระเป๋า
ไอ้ไปเลือดไหล อย่าให้มันได้พัก ให้มาเลยครับ เฮ้ยต่อยกู เฮ้ยไปไหนวะไปออกนอกเวทีอ่ะไปฟาว ดูมันมาแอบ
เลือดไหลมาเลือดล้ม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 พันเลือดล้ม
เฮ้ยอย่ายิงนะผมกำลังวิ่งขึ้น
น่ะไปมันพันเลือดอ่ะฟาวออกนอกเวที
โอเคตอนนี้ใคร
ลุม ลุมไปลุมไปไปออกนอกเวทีไปฟาว
เลือดไหล
ไล่ไล่ไล่
ไล่ไปไล่ไปดูไปดู ไล่มันไปออกนอกเวที
หมดเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ยิงซอมบี้หน่อย
ไอ้โกงนะ
ไอ้โกงเนี่ย
เฮ้ยขอกระสุนโมซินหน่อย
เดี๋ยวภารกิจไล่ล่าไป
ตอนนี้มัน SK ขอกระสุนโมซินหน่อยใครมี
โอปอโอปอ
ผมไม่ตายเพราะพวกพี่หน่องเนี่ยแหละ
เออพันเลือดพันเลือด
เอาใครก็ได้ที่มีโมซินอ่ะ ที่มีกระสุนอ่ะ
มาเฮ้ยลงมาเวทีดิ เดี๋ยวทำอะไรกัน มา
กลับเวทีกลับเวที
มาเวที
ใครเห็นผมเดินจากออกจากโกดังบ้างเนี่ยตอนนี้
โอ้ตอนนี้พวกเราหลุดจากเกมแล้วเข้ามาอยู่
ผมเข้าใหม่
เฮ้ยอย่าต่อยข้างหลังเพื่อนเลย
วิบนะพี่
เช็คชื่อกันหน่อย
วิบ
เช็คชื่อกันหน่อย
ว่าไปผมก็เก็บของ
เช็คชื่อ
ล่วงไปหนึ่งครับ
เอาอาหารดีๆมาเช็คชื่อ
ปืนแล้ว ออกเลยนะครับปืนแล้วมันลองตัวครับ
เฮ้ย
ดีงานนี้
เฮ้ย
พี่บอลพี่บอลลงไหม
พี่หน่องพี่หน่อง
ใครสลบนอนออกไปยังไม่ที่ครับ
พี่หน่อง
ฮะ
บอลลงไหม
มีคนมาแอบอ้างชื่อวูฟ
ตอนนี้
พี่ลองดูชื่อสุดท้าย
ตอนนี้20กว่าคนแล้วนะในเซิร์ฟเรา
พี่บอลค้าง
เฮ้ยสลบ เฮ้ยกูต่อยฟันอยู่ อะไรวะ
ตัวค้าง
พี่หน่องมีคนปลอมชื่ออ่ะ
ชื่ออะไร
ไอ้วูฟแบบพี่แต่เป็นอะไรเงี้ยคล้ายๆว่าลงเว็บไม่เหมือนเพื่อนนะพี่
เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง
ลงไป3เหลือปลายครับผม
เหลือไปเหรอ
ไอ้นิ้วใส่เครื่องหมายผิด
เออผมใส่เครื่องหมาย
อะไร
มันมองไม่เห็นไงมันสว่างเกิน
ไปใส่ไหม
อยู่ไหนปลาย
พันแผลก่อนดีผมบัก
หินมาตัดสิน
พึ่งขอพันแผลก่อน
พี่ปอนสลบไปแล้วพี่หน่องเขาบัก
หมวกผมอยู่ไหน
มาแก้ตัวไอ้ปะ มึงต่อยกูเมื่อกี้
อะไร
เมื่อกี้ อุตส่าห์ต่อยปอนอยู่มามึงเลย
ไอ้วูฟมานี่หน่อยวูฟใครที่เป็นวูฟมานี่หน่อยมาตรงนี้มาตรงนี้
สนุกกันครับตอนนี้
จะดู
มา
มาละ
มา
วูฟ
มา
แดง
ไปไหนไปไหน
อ๋อวูฟ
ป้องไปไหน
คนเดียวนะ
ป้องไปไหนไอ้ใครวะสองคนเนี่ย
เอา สลบ ยอม
ผมวูฟเนี่ยแหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง มาเมื่อกี้เหลือไปโป้ง กับพี่ ไม่นับเมื่อกี้
เช็คชื่อดีกว่ามีอะไรเช็คชื่อเช็คเลย
เอาสามคนนะใครจะเป็นเจ้า Devil Castle
เช็คชื่อ
ไฟไล่พี่อย่างเดียวเลย ไม่กินกูหรอกไปวิ่งอย่างเดียว ไปรวมหัวต่อยโป้งกันไป
ดีขึ้นผมไม่เล่นเกมอื่นแล้ว
ไปเรารวมหัวต่อยโป้งกันมาเรามาค่อยไปดึงหนึ่งอะพี่
VIF เข้ามาเยอะมาก
ครับเพื่อ
คนนี้ไปกับผมคนนี้
หลายคนเลยอยู่ด้านล่าง
ไปกับผมดีกว่าไปกับผมดีกว่า
เฮ้ยระวังนะ ที่หอบังคับการบิน 4-5 คนเลย
เฮ้ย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  2-1เหรอเฮ้ย3
เขียวเนี่ย
เดี๋ยวเดียวได้
หอบังคับการบิน 4-5 คนล่าง
ไม่ต่อยโดนปืนเลยวะ
เฮ้ยอย่ามาข้างหลังดิเฮ้ยอย่ามาข้างหลังดิมาข้างหน้าดิ
ฮะ
ไปละกูจะสลบเอา
พี่น้องไปไหน
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
เอาดิเอาดิเดี๋ยว3 คนสุดท้ายละ
เหมือนกับอากาศเลย เอาโดน
ปลายล้มแล้ว มาเลยกระโปรง เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
ที่หอบังคับการบินมีใครไหม
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเรามวยคู่เอกเราต้องให้น้ำก่อนพักให้น้ำก่อน
4-5 คนใต้หอบังคับการบินนะ
มวยคู่เอกให้น้ำก่อน เดี๋ยวให้น้ำก่อนดิหยุดกินน้ำก่อน
ใช่ไหม
ใช่ใช่พวกเราหมดเลย
ที่วิ่งออกมาถนนเนี่ยใคร
น้ำไม่มีลืมไป มา
ถนนไม่มีนะ
มาลุกมาไม่ต้องให้กูต่อยนะให้น้ำกูไม่ได้กินนะกูไม่ได้กินกูไม่ได้กินน้ำ
ขี้โกงว่ะพี่หน้องขี้โกง
บอกว่าห้ามกินน้ำ
ก็กินนะพี่หน้องบอกให้กินน้ำอ่ะ
มา
อาหารหายเลยอ๋อยังอยู่
มาเลยเข้ามา โอ้เต็มหน้าเลย
ล็อกหลบล็อกหลบ
ใครมาเล่นอะไรอ่ะ
อะไรวะเต็มเต็มเลยกูต่อยหมัดเดียว
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
เฮ้ยมันวิ่ง
โอเค
หอบังคับการบินแล้วขึ้นไปที่เชิงเขา sniper ใครด่วน
ตามพี่หน่องอะไรผมมาต่อยพื้น
ปิดประตูทำไมเนี่ย
อ้าวเฮ้ยเสื้อกอกูใครโดของกู
เปิดดิเปิดไม่ได้
ใครวะ
ไปกับคนนี้ดีกว่า
ใครวะ
สนมากเลยมีใครอยู่ airstrip เนี่ย
ไหนไอ้คนไหนโดของกู
พี่บอลโช
ไปไหนด้วยพี่
อยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยมีใครอยู่ airstrip บ้างถามจริง
วิ่งหนีไปเลย
ผมไงผมบอส
ไปกัน
โอ้ดูลากไปหมดเลย
การ
ปากกาเหลืองไปไปไหนอ่ะ
โอเคครับ
เนี่ยมันขึ้นไป
เจอความสนุกเฮฮาจากทีมวุ๊บในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับที่รับชมครับ
เออได้